สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะแต่ไม่ใช่เกม War Robot แบบธรรมดานะเพราะตอนนี้ผมอยู่ในแอป Test ครับผมซึ่งมีหุ่นยนต์ตัวใหม่ครับน้องๆหลายคนก็บอกพี่หลังหุ่นยนต์ตัวใหม่มาแล้ว หุ่นยนต์ตัวใหม่มาแล้วนะครับผมก็ได้มาเก็บภาพนะครับหุ่นยนต์ตัวใหม่มาให้เพื่อนๆได้รับชมครับนี่รอบด้านกันเลยนะซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้มองไปมองมาผมคิดว่ามันเหมือนเต่าทองนะ แต่ว่าเต่าทองก็ไม่เชิงจะว่าเห็บก็ไม่ใช่แม่ เรียกไปเป็นแม่ตอนนี้เรามีหุ่นที่เป็นเห็บกันแล้วเหรอ ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่มันเป็นจินตนาการของตัวละบุคคลนะ ส่วนตัวนั่นเองฮะขาเขียวๆนะครับหลังตุงๆแบบนี้ครับจะว่าเต่าก็ไม่เชิงเก็บภาพไปนิดนึงครับ โอเคฮะนอกจากจะมีหุ่นยนต์ตัวใหม่แล้วก็จะมีปืนใหม่ที่ติดมาด้วยนะเพื่อนๆคงเห็นครับเป็นปืนลูกซองครับซึ่งมีเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับ นั่นเองนะสะสมแล้วก็ระเบิดบุ้มอะไรประมาณนี้ครับนี่ตามนี้เลยนะครับนอกจากจะเอาภาพของตัวละครมาแล้วเนี่ยของตัวหุ่นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูด้วยครับผมนะเจ้าหุ่นตัวนี้ครับมีความสามารถพิเศษก็คือ กลายเป็นลูกบอลครับแปลงร่างแบบ Transformer ใครๆก็ชอบพูดแบบนี้นะบอกแปลงร่างเป็น Transformer นะครับแล้วก็เป็นลูกบอลกลมๆกลิ้งไปกลิ้งมานะเดี๋ยวผมจะไปทำการกลิ้งให้ดูก่อนเลยนะสำหรับเกมแรกครับเขาบอกว่าตอนกลิ้งเนี่ยบอกได้เลยว่ามันถึกทนเหลือเกินนะเดี๋ยวเราจะไปดูที่มันทนจริงไหมนะ แล้วมันจะสนุกขนาดไหนนะครับบอกได้เลยว่าถูกใจสายเกรียนแน่ๆเลยนะอย่าเรียกว่าสายเกรียนดีกว่าถูกใจสายป่วนครับผมอย่างแน่นอนนะ เกมนี้นะครับบอกตามตรงว่าหุ่นผมไม่ได้ปรับแต่งแต่อย่างใดครับแอป test ให้มายังไงก็ไปเล่นอย่างนั้นเลยนะเพราะเราจะคุยถึงเรื่องข้อมูลพื้นฐานครับเราไม่ได้ปรับแต่งหุ่นนะครับ นี่ครับลงมาตอนแรกก็ยังงงอยู่นะ ยืนรอดูสักนิดนึงแล้วก็ยิงลองดูอาวุธก่อนครับผมแหมลูกซองชนิดนี้ยิงได้รัวจริงๆครับ ยิงเป็นแบบรัวๆเลยนะ นี่ครับเดี๋ยวจะแปลงร่างให้ดูครับปึ๊บนี่เลยฮะแหมแล้วดูการกลิ้งครับบอกได้เลยฮะ พอกลิ้งแล้วเพิ่มความเร็วให้ด้วยนะแล้วก็มีการป้องกันนะครับเอ้ยมันก็ไม่ได้เพิ่มมันก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์เพิ่มความเร็วนะ แต่ก็รู้สึกว่ามันจะดีกว่าการเดินหรือเปล่าผมกลิ้งไปกลิ้งมารู้สึกว่าเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเนาะเดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับว่าตอนกลิ้งแล้วมันจะเป็นยังไงนะเกมนี้ผมจะกลิ้งทั้งเกมเลยนะครับผมเกมแรกเนี่ย เดินหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อพี่จะกลิ้งในขนาดนั้นเชียวไม่ครับยิงฮะนี่ครับยิงกับฮอกครับโดนฮอกยิงครับ ลืมบอกไปครับตอนเดินมีโล่เหลืองครับผมโล่เอจิสครับเป็นโล่เหลืองฮะ นะครับก็คือโล่พลังงานสีเหลือง ที่โดนยิงก็โล่รถนะครับไม่มีปืนอะไรยิงทะลุได้ครับแต่โล่รถนะโอ้โหนี่ครับพอเป็นหุ่นยนต์ธรรมดาที่บางบางครับผม นี่ครับต้องรีบแปลงเป็นหุ่นครับไปก่อนละฮอก bye bye ครับอุ้ยขอโทษทีฮะมีสะอึกนิดนึงนะ นะครับแบบนี้เลยอ้าวเจอพันสายพันธุ์เดียวกันครับแต่เป็นของคู่ต่อสู้ฮะ นี่ครับ กลิ้งไปฮิวเลือดไปครับก็ได้เลือดเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งนะทุกคน นี่ กลิ้งไปเรื่อยครับถือว่ากลิ้งเที่ยวแมปแล้วกันนะ นี่ครับตอนนี้ติดสถานะอะไรไม่รู้แดงๆอ๋อติดสถานะอันนี้ครับ ดูดเลือดหรือเปล่า นี่ครับเดี๋ยวดูนะอุ้ยโดนสถานะไฟครับผมสถานะระเบิดเป็นไฟครับนี่ครับบุ้มโอ้โห บอกได้เลยครับ ตอนโดนยิงธรรมดาไม่เท่าไหร่นะทุกคนแต่สถานะระเบิดครับไอตัวปืนไฟระเบิดของเรายิงเข้าไปนะโอ้โหนี่ครับ พูดได้ว่าตอนยิงดูเหมือนไม่รู้สึกครับแต่ถ้าติดสถานะระเบิดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเลือดหายวาบเลยครับผม โอ้โหกำลังกลิ้งเพลินๆเลยฮะโดนเข้าไป2ช็อตเมื่อกี้ครับ นี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหมาโดนสถานะระเบิดของเจ้าฮาปี้ฮะ มันก็จะบ่งบอกเป็นในๆเลยนะเจ้าตัวนี้ครับเป็นตัวที่ใช้ปืนลูกซองระเบิดก็จริงนะแต่เวลาตัวเองติดสถานะระเบิดเมื่อกี้ครับ พอระเบิดทีนี่บุ้มเลือดนี่ลดกระจายกันเลยทีเดียวฮะ นะครับนะก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นจุดอ่อนของมันก็ได้แต่ยังไงก็ดีครับ ครั้งนี้มันเป็นการเข้ามาในแอป test ครั้งแรกของเจ้า Skyros นะครับ ผมลืมบอกชื่อไปว่าในแอป test เขาเขียนว่า Skyros ครับ นะ SKY ครับ ROS นะ ผมก็อ่านเลยว่า Skyros นะถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยนะ LOS ป่ะหรือ LUS เนี่ยตาก็ไม่ดี Skyros Skyros อะไรก็อ่านได้ครับ นะแล้วแต่ตัวฮะ นี่ครับ แต่ว่า Skyros ก็เพราะดีนะ Skyros ก็เพราะอยู่ดีนะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีฮะว่ามันตัวอะไรกันแน่นะตอนนี้ตัวมันเล็กครับมองไม่เห็นครับ ยิงครับผมนี่ครั้งนี้ผมจะเดินด้วยกลิ้งด้วยครับนี่ครับอุ้ย นะครับ แหม เมื่อกี้ติดสถานะตอนนี้เข็ดเลยครับผมเดี๋ยวออกมาก่อนครับ นะครับ ก็ถือว่ามาเล่นชิวๆให้เพื่อนได้รับชมนะตามนี้ครับปืนก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับเนี่ย ยิงแล้วก็ไม่อะไรเท่าไหร่นะ กลิ้งมาแล้วครับ2ตัวครับยิงใส่ครับ นี่ครับ พอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอเป็นหุ่นธรรมดาได้บอกได้เลยว่าบางมากๆนะ โดนยิงอัดหน้าเข้าไปเมื่อกี้ครับถึงต้องวิ่งหนีไปนู่นเลยทีเดียวครับ2ตัวครับที่มาป่วนนะชนซะเลยนี่นะ ครับ การที่เราจะโจมตีคู่ต่อสู้นั้นเราต้องเลิกไปลูกบอลก่อนนะถึงจะใช้ปืนได้ครับ อ้าวเกิดการลุมครับไอ้ลูกบอลตอนนี้ถูกลุมแล้วครับทุกคนนี่เพื่อนเราอัดนะครับผมอ้าวอย่างนี้เรียบร้อย กลิ้งไปไหนไม่ได้ทุกคน โดนอัดครับโดนอัดยิงครับ นะครับติดสถานะระเบิดครับเพื่อนๆจะสังเกตดูนะพอติดสถานะระเบิดปุ๊บเนี่ยระเบิดบุ้มนี่เลือดลดมากๆเลยนะ เลือดลดแบบจัดๆกันไปเลยครับ ไปต่อฮะ ก็เรียกได้ว่านะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาลองใส่ปืนชนิดอื่นดูนะครับแล้วก็ลองเล่นแบบเป็นเกรียนดูบ้างนะนี่ครับเพื่อนกลิ้งแล้วฮะ ปึ๊บอันนี้ก็ถือว่ามาลองเล่นให้เพื่อนๆรับชมเฉยๆครับเพื่อดูจุดอ่อนและจุดแข็งนะ ของมันครับ ของเจ้า Skyros ครับว่าเป็นยังไงนะเพื่อนๆหลายคนบอกว่าทำไมพี่ไม่คิวเลยนะครับไม่ต้องรีบครับผมนะมันยังมีการเปลี่ยนแปลงอีกเยอะครับ เดี๋ยวได้เรารู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของมันก่อนนะ เราค่อยปรับแต่งแล้วค่อยไปคิวครับไม่จำเป็นต้องรีบไปคิวอะไรมากมายครับนี่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะยิงใส่เลยนะเราแปลงร่างก่อนครับ แปลงร่างก่อนแล้วยิงใส่ครับนี่ครับ ไม่ได้สนใจแล้วนะครับเดินไปนู่นครับยิง นี่ครับผมมองว่ามันเหมือนเห็บนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมเปล่านะครับ ยิงครับผมอ้าวกลิ้งไปไหนครับโอ้โหกลิ้งไปหล่อยเพื่อนครับดูฮะนี่ครับ เป็นแนวทางเลยนะดูนะยิงปั๊บปั๊บเรียบร้อยครับ โอ้โหนะครับแล้วเขาก็กลิ้งหนีไปอย่างหน้าตาเฉยครับดูครับ โอ้โหมีแบบนี้ด้วยนะ กลิ้งมาแต่ไกลเลยครับผมผ่านหน้าเราครับแล้วก็มายิงเพื่อนเราตายครับแล้วก็กลิ้งกลับบ้าน นี่ครับ ชิวๆกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆลองนึกดูนะ ถ้าพวกเราในทีมนะครับมีคนละหนึ่งตัวนะครับแล้วกลิ้งไปพร้อมกันนะทุกคน โจมตีศัตรูครับเป้าหมายเดียวกันนะครับกลิ้งครั้งหนึ่งไปยิงตัวหนึ่งนะครับ แล้วกลิ้งครั้งหนึ่งไปยิงอีกตัวหนึ่งเนี่ย นะครับด้วยความแข็งแกร่งนะณตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า มันจะกลายเป็นเทพเจ้าเห็บนะครับ เทพเจ้าเห็บกลิ้งได้ที่จะมากลืนกินหุ่นทุกตัวเลยนะครับถ้าได้ปืนดีๆเข้าไปแล้วก็โอ้โห ลำโพง Mark 3อะไรประมาณนี้ครับลูกซอง Mark 3นะครับปืนไฟระเบิดอย่างเงี้ยครับ โอ้โหรับรองว่าอ้าวเพื่อนกลิ้งไปแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปด้วยนะอุ้ยอุ้ยจะตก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 อุ้ยเซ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 อุ้ยกลิ้งไม่คล่องอุ้ยร่วง ร่วงครับร่วงร่วงไปต่อครับตอนนี้เลือดเราเยอะครับนี่ครับยิงฮะนี่เพื่อนเรายิงแล้วก็ยิงด้วยครับตุ้ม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 เอ้าไอ้เจ้าตัวใหญ่มาเบียดหลังเราครับศัตรูเนี่ยศัตรูครับผม ตรงนี้แปลงร่างครับกลิ้งหนีฮะ นะครับกลิ้งก่อนกลิ้งก่อนกลิ้งหลบครับกลิ้งหลบนี่เจ้าตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองดูบ้างนะครับ นะเดี๋ยวเราจะลองดูบ้างครับในขณะที่เขาเลือดน้อยเรายิงครับติดโล่ครับ ปืนก็มันดูแรงเท่าไหร่นะครับเนี่ย นะครับ โอ้โหโดนยิงครับแต่ก็ยังทนได้กลิ้งไปเรื่อยครับ กลิ้งไปเรื่อยกลิ้งไปเรื่อยครับผม ก็เรียกได้ว่าเล่นกันแบบเพลินๆเลยนะกลิ้งไปเรื่อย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 ๆนะครับหาตัวจุดอ่อนโดนยิงอ้าว โดนล็อกขาเพื่อน หรือเปล่าเอ๊ะ อ๋อโดน EMP ครับ โดน EMP ครับเลยกลิ้งไม่ได้ครับหนีก่อนครับโอ้โหเลือดลดเลือดลด เดี๋ยวจะอยู่ได้ไม่นานนะทุกคน โอ้โหก็เรียกได้ว่าชิวๆกันเลยครับนี่ครับเราทดสอบให้เพื่อนเห็นแล้วนะครับว่ามันติดสถานะง่ายไหม มันทนแค่ไหนนะครับ แล้วมันกลิ้งได้ขนาดไหนนะครับก็เรียกได้ว่ากลิ้งกันแบบไม่จำกัดกันเลยทีเดียว นึกถึงสมัยก่อนครับก็มีหนังอยู่เรื่องนะครับ กลิ้งงับงับใช่ป่ะ ใครๆโอ้โหรุ่นพระเจ้าเห่าเลยครับรุ่นผมยังเด็กนะยังเป็นวัยรุ่นหนุ่มหล่ออยู่เลย โอเคฮะ สำหรับหุ่นตัวนี้ก็ยังไปเรื่อยๆครับแอบครับแอบ นี่ครับเวลาโดนปืนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสถานะโอ้โหโดน EMP ครับ รู้สึกว่ามันจะมีผลต่อหุ่นตัวนี้มากนะครับ นี่ฮะ อ้าว นี่ครับปีนใต้ป้องกันครับความเร็วเพิ่มขึ้นฮะ แล้วก็ลดลงไปแล้วครับ เข้าไปไม่ได้นะทุกคนจริงๆผมอยากไปล้วงในตัวนู้นมากเลยไอ้ตัวเลือดน้อยครับอยากจะเข้าไปล้วงนะแต่ผมไม่กล้าไปครับ ไม่เนี่ยครับอยากไปนะ เดี๋ยวต้องลองดูหรือเปล่าครับเดี๋ยวยังไงครับ เนี่ยเลือดน้อยครับ ผมกลัวว่ากลิ้งไปเสร็จยิงเขาได้แล้วจะกลับไม่ทันครับตรงนั้นเยอะจริงๆครับศัตรูฮะ ลุมยิงเราก็ตายไปอีก นะครับ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูลาดเราอีกนิดนึงครับ แม่ยิงไม่ได้เลยครับมุมมันไม่ได้ครับแล้วเจ้าตัวนั้นครับยืนอยู่ครับเลือดน้อยทุกคน แม่ล่อตาล่อใจอะ เลือดน้อยอะทุกคนเลือดน้อย เกิดการกระหายครับไปครับ ทนไม่ไหวแล้วฮะ นี่ครับอยากจะดูที่ว่าเราจะหลอยมันได้คนแบบคนอื่นเขาไหม ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปนี่ครับศัตรูไม่เห็นครับ ศัตรูยังไม่มีใครมองเราครับ นี่ครับปุ๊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 บ พับแปลงร่างครับนี่ครับยิงชัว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 คิวครับผมแล้วก็หนีครับ ดูสิครับจะหนีรอดไหมโอ้โหโดนไททันยิงตูดครับผมโอ้โหโดนยิงครับ เรียบร้อยครับหนีไม่ออกทุกคน โอ้โห ก็เรียกได้ว่าตายยังเขียดครับนะสำหรับการเล่นของหุ่นยนต์ตัวใหม่ก็จบลงไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ที่เขาให้มาเล่นนะครับ ผมก็เอามาเล่นต่อเนื่องกันเลยครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะ มันไปครับแก้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะได้คุยกันตอนช่วงท้ายครับผมว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้บอกได้เลยว่า มันเกรียนนะครับผมแล้วก็มันก็ทนมากนะครับณตอนนี้นะที่ทดสอบอยู่นะครับ ก็ เป็นอะไรที่แบบว่า ใช้ได้ครับก็เรียกว่า สายป่วนเนี่ยสายกวนเนี่ยมีไว้เล่นเนี่ยรับรองสนุกแน่ครับผม ได้ฮากันแน่นอนครับ นะแต่ไม่รู้ว่าขนาดกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วโดนแรงระเบิดของเจ้าเชลเนี่ยจะกระเด็นไปแค่ไหนนะ เวลาโดนกระทิงนะครับเจ้ากระทิงเปิดความสามารถหรือโดนเจ้าอาเธอร์เปิดความสามารถเนี่ย มันจะกลิ้งไปไกลขนาดไหนนะเพราะมันเป็นลูกกลมๆเนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตครับ นะว่าเป็นยังไงครับ ครั้งหน้าครับผมก็จะเข้าไปเล่นอีกนะแล้วก็จะลองเปลี่ยนปืนดูครับผมแล้วก็จะมีข่าว เกี่ยวกับเจ้าตุ่นตัวนี้ครับ Skyros นะให้เพื่อนได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนบ้างครับ เหลือหุ่นตั้ง4ตัวนะครับโอเคครับผม นะคลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมตอนนี้ก็รู้สึกเจ็บคอนิดๆก็ขอขอบคุณนะครับคำอวยพรของเพื่อนที่ให้ผมหายไวๆนะเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมดูให้จบนะทุกคนไปแล้วครับผม